สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์นะครับ คลิปนี้มีคำตอบเราจะสามารถหาปริมาตรของก้อนหินก้อนนี้ได้ด้วยวิธีใดนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าทักษะการวัด ทักษะการวัดคือความสามารถในการเลือกใช้เครื่องมือนะครับ ในการหาปริมาณของสิ่งต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ พร้อมทั้งระบุเหตุผลในการเลือกใช้เครื่องมือวัดนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ต้องอ่านค่าจากการวัดออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างถูกต้องนะครับ รวดเร็วแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริง และที่สำคัญคือต้องมีหน่วยกำกับเสมอนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับประเภทของการวัดมีด้วยกันอยู่ 4 ประเภทด้วยกัน 1 คือการวัดความยาว 2 การวัดมวล 3 การวัดปริมาตรหรือการตวง และสุดท้ายคือ 4 การวัดอุณหภูมินั่นเองนะครับ มาดูการวัดประเภทแรกก่อนนะครับ เป็นการวัดความยาวนะครับ เครื่องมือที่ใช้วัดความยาวนะมีสเกลที่สามารถอ่านค่าได้ละเอียดและก็แตกต่างกันนะครับ มากมายเลยในปัจจุบัน ดังนั้นนะครับ การวัดจะต้องเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมว่าต้องการวัดค่าให้ละเอียดเพียงใดนั่นเองนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างอันแรก ภาพที่1เนี่ยนะครับเป็นภาพไม้บรรทัดที่มีหน่วยนะครับย่อยที่สุดนะครับเนาะเป็นเซนติเมตรนะครับเนาะอยู่ที่เป็นเซนติเมตรนะครับนักเรียนลองอ่านค่าดิครับว่าแท่งเหล็กเนี่ยนะครับมีความยาวเท่าไหร่นะครับจากภาพและโดยใช้ไม้บรรทัดอันนี้นะครับนักเรียนลองดูถ้าใครคิดว่านะครับไม้บรรทัดแท่งเหล็กแท่งนี้นะครับยาว 6.2 เซนติเมตรให้กด 1 มา นักเรียนคนใดคิดว่าแท่งเหล็กแท่งนี้ยาว 6.25 เซนติเมตรให้นักเรียนกด 2 มา แล้วถ้าใครคิดว่าแท่งเหล็กแท่งนี้ยาว 6.3 เซนติเมตรให้นักเรียนกด 3 นะครับ นักเรียนลองอ่านค่าจากภาพดูครับ นักเรียนคิดว่าแท่งเหล็กแท่งนี้มันยาวกี่เซนกันแน่นะครับ กดมานะครับ กด 1 ถ้านักเรียนตอบ 6.2 เซนติเมตร กด 2 ถ้านักเรียนตอบ 6.25 และกด 3 ถ้านักเรียนคิดว่ามันเป็น 6.3 เซนติเมตรนั่นเองนะครับนะครับ นักเรียนลองดูนะครับ ต่อมานะครับครูมีไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนดูไม้บรรทัดภาพที่2ของครูนะครับ ซึ่งเป็นนะครับไม้บรรทัดอันเดียวกันนี่แหละนะครับ แต่ไม้บรรทัดอันที่2เนี่ยครับมันมีหน่วยย่อยสุดเป็นมิลลิเมตร และหน่วยย่อยสุดของครูมันเป็นมิลลิเมตรนะครับ ถ้านักเรียนอ่านค่าความยาวของแท่งเหล็กนะครับ จากไม้บรรทัดที่1เนี่ยนักเรียนทุกคนก็จะตอบตรงกันเลยว่าทำไมครับ มันต้องได้เท่ากับอะไรครับเท่ากับ6เซนติเมตรนั่นเองแต่สังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยนะครับมันเลย6มานะครับไม่รู้หรอกว่าเศษมันเท่าไหร่นะครับนักเรียนแต่ละคนก็อาจจะประมาณค่าไม่เท่ากันบางคนอาจจะอะไรครับอ่านได้ 6.2 เซนติเมตรนะครับในขณะที่เพื่อนอีกคนหนึ่งอาจจะอ่านได้เท่าไหร่ครับ 6.3 เซนติเมตรก็ได้นักเรียนจะเห็นว่าในการวัดอันเดียวกันเนี่ยนะครับด้วยเครื่องมืออันเดียวกันเนี่ยนะครับการอ่านแต่ละคนก็จะได้ค่าไม่ทำไมครับไม่เท่ากันนั่นเองนะครับซึ่งนะครับแต่ละคนเนี่ยนะครับจะอ่านความยาวของแท่งเหล็กนะครับจากภาพที่2ดูนะครับให้เรียนอ่านจากภาพที่2ดูว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับเราเปลี่ยนมาภาพที่2นะครับเดี๋ยวครูซูมให้ดูนะครับจากภาพที่2นะครับนักเรียนลองดูนะครับนักเรียนจะเห็นว่าจากภาพที่2เนี่ยมันเกิน6มาแล้วนะครับนักเรียนรู้นักเรียนตอบได้ทุกคนแล้วคราวนี้มันมีขีดย่อยๆในช่องอีกเห็นไหมครับมีขีดในย่อยช่องอีกอะไรครับ อีก4ขีดนะครับก็ให้นักเรียนลองอ่านดูนักเรียนจะเห็นว่า สิ่งขีดก้อนย่อยๆเนี่ยนักเรียนก็เห็นว่า มันอันนี้นะมันเกิน ขีดอะไรขีดที่2มาด้วยนะครับมันน่าจะเป็น 6.2 กว่าๆนะครับแต่คราวนี้มันไม่บอกว่าช่องเล็กๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราก็อาจจะประมาณค่าได้ว่าเป็น 6.2 แน่นอนแล้วนะครับแต่สังเกตเห็นว่า มันมาครึ่งหนึ่งเราก็ตีค่าได้ว่ามันน่าจะเป็น 6.25 เซนติเมตรนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเราอ่านค่าเปรียบเทียบกับไม้บรรทัดภาพแรกเนี่ยที่เราประมาณค่าได้6แล้วก็หน่วยย่อยของเราเนี่ยแต่ละคนบอกไม่เท่ากันเลยนะครับแต่ในภาพที่นะครับ2โดยใช้ไม้บรรทัดที่มีความละเอียดในหลักนะครับมิลลิเมตรเนี่ยนักเรียนจะอ่านค่าได้ 6.2 เท่ากันนะครับก็ความคลาดเคลื่อนก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับนะครับเนี่ยความละเอียดของแต่ละอะไรครับไม้บรรทัดซึ่งเป็นอุปกรณ์เดียวกันแต่มีหน่วยต่างกันความละเอียดที่ให้มาก็จะมีค่าต่างกันด้วยนั่นเองนะครับมาดูเครื่องมือในการวัด ความยาวบ้างนะครับจากภาพนักเรียนก็จะเห็นเครื่องมือในการวัดก็ได้แก่อะไรครับไม้บรรทัดนะครับมีสายวัดแล้วก็มีตลับเมตรมีไม้โปรเทคเตอร์นั่นเองนะครับคราวนี้มันมีแปลกอยู่มา2อันนะมีเส้นด้ายแล้วก็เชือก อุปกรณ์2อันเนี้ยเป็นอุปกรณ์การวัดได้หรือไม่นะมันไม่เห็นมีหน่วยกำกับเลยนะครับนะครับ2อันเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นอุปกรณ์ในการวัดความยาวได้เช่นเดียวกันนะครับนะครับเช่นนะครับนักเรียนลองดูภาพอันนี้นะครับลองดูภาพดูนะครับภาพที่เราสังเกตให้เป็นภาพของเส้นทางนะครับของมดนะครับที่จะเดินไปหาลูกอมนะครับเนาะนักเรียนสังเกตเห็นว่ามันมีเส้นทางในการขดเคี้ยวมากเลยซึ่งถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดที่แข็งเป็นเส้นตรงเนี่ยก็ไม่สามารถวัดได้นะครับหรือเราอาจจะใช้ตลับเมตรเนี่ยก็ทำได้ยากนั่นเองนะครับเราจึงต้องทำไมครับใช้เชือกเมื่อกี้แหละหรืออาจจะใช้อะไรครับเส้นด้ายที่มีขนาดเล็กเนี่ยวางทาบแนวเส้นประของมดเดินได้เลยเห็นไหมทับไป นักเรียนสามารถดัดตามเส้นทางที่มดเดินได้นะทาบลงไปเลย เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำไมครับทาบเสร็จแล้วนักเรียนก็เอาเชือกหรือเอาเส้นด้ายเนี่ยมานะครับมาวัดกับตลับเมตรหรือไม้บรรทัดอีกทีนักเรียนก็จะทราบค่าได้เลยว่าไอ้เส้นทางที่มดมันทำไมครับเคลื่อนที่ไปตามเส้นประเนี่ยมีความยาวของระยะทางทั้งหมดกี่เซนติเมตรหรือกี่เมตรนั่นเองนะครับเนี่ยเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการวัดความยาวได้นั่นเองนะครับต่อมาเป็นเครื่องมือวัดอะไรครับวัดมวลนั่นเองนะครับก็เช่นเดียวครับก็มีสเกลการวัดค่าที่แตกต่างและให้ความละเอียดที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้เครื่องมือในการวัดมวลเราก็ต้องดูเครื่องมือให้เหมาะสมว่าเราจะวัดให้ค่ามันละเอียดเพียงใดนะครับเช่นเห็นไหมกิโลตาชั่งเนี่ยนะครับอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นวัดได้5กิโลกรัมนะครับส่วนอันเนี้ยจะวัดได้เป็นหน่วยกรัมนะแต่เป็นอะไรครับ 2,000 กรัม 2,000 กรัมก็เท่ากับอะไร2กิโลนั่นเองครับความละเอียดของเครื่องชั่งก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับส่วนทางนี้นะครับก็เป็นเครื่องชั่งที่ทำไมครับนักเรียนน่าจะเห็นแล้วนะครับเป็นเครื่องชั่งแบบจานเดียวแล้วก็เครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะครับนักเรียนอาจจะเห็น2เครื่องนี้นะครับที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนนักเรียนเองนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับนั่นคือเป็นเครื่องชั่งที่วัดอะไรครับวัดมวลต่อไปเป็นเครื่องชั่งที่วัดปริมาตรบ้างนะครับหรือการตวงนั่นเองนะครับก็มีอะไรครับวัสดุให้อุปกรณ์ให้เลือกใช้มากมายเลยนักเรียนก็ต้องทำไมครับหลักการก็คือต้องดูด้วยให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะวัดเพราะว่ามันจะได้ค่าความละเอียดที่ทำไมครับแตกต่างกันนักเรียนต้องเลือกให้เหมาะสมนั่นเองนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างครับอุปกรณ์ที่ใช้วัดปริมาตรหรือการตวงก็จะมีกระบอกตวงนะครับมีถ้วยตวงนะครับมีหลอดฉีดยานะครับมีบีกเกอร์มีถ้วยยูเรกานี่คืออุปกรณ์ตัวอย่างนะครับที่ใช้ในการวัดปริมาตรหรือการตวงนั่นเองนะครับต่อไปเป็นการวัดสุดท้ายและคือการวัดอุณหภูมินั่นเองนะครับการวัดอุณหภูมิเราจะใช้นะครับเทอร์โมมิเตอร์นะครับเป็นเครื่องมือในการวัดอุณหภูมินั่นเองนะครับซึ่งนะครับการวัดอุณหภูมิจะได้ค่าละเอียดมากกว่าและเชื่อถือได้นั่นเองนะครับเชื่อถือได้กับอะไรเชื่อถือได้กับการที่เราเอามือไปอ้างหรือเอาอะไรครับเอามือไปสัมผัสนะครับทางผิวกายของเพื่อนเรานะครับที่มีตัวร้อนอะไรเนี่ยแล้วก็วัดว่าเฮ้ยเพื่อนเราตัวร้อนนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่ทราบเลยว่าตัวร้อนของเพื่อนเนี่ยนะครับมีอุณหภูมิร้อนเท่าไรล่ะนะครับมันไม่ละเอียดแล้วมันก็เชื่อถือไม่ได้เสมอไปนะครับบางคนอาจจะบอกว่าร้อนไม่มากบางคนอาจจะร้อนมากก็ได้มันอยู่ที่ความรู้สึกของนักเรียนเองมันมีค่าไม่นะครับไม่คงที่เราเชื่อถือค่าเหล่านี้ไม่ได้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของนักเรียนเองนะครับเราเลยต้องมีเครื่องมือพวกนี้มาช่วยนะครับในการวัดอุณหภูมิก็จะมีเครื่องมือต่างๆมากมายเลยเช่นอันนี้นะครับมาโด่งดังตอนช่วงที่เป็นยุคโควิดนะครับเนาะก็เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดนะครับใช้อะไรครับวัดตรงหน้าผากของนักเรียนใช่ไหมแล้วก็เป็นอันที่2เป็น วัดไข้ของนักเรียนแบบนี้ก็เป็นแบบดิจิทัลแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เป็นยังอ่านค่าอยู่นะครับวัดไข้นะครับแล้วก็อันนี้นักเรียนน่าจะเจอในห้องปฏิบัติการของนักเรียนเหมือนกันนะที่โรงเรียนอาจจะมีอันเนี้ยใช้อยู่ในการทดลองนะครับก็เป็นประหลอดวัดอุณหภูมิแบบแท่งนั่นเองนะครับนี่คือข้ออะไรครับการวัด อุณหภูมินั่นเองนะครับซึ่งในการวัดต่างๆเนี่ยนะครับเนาะมันต้องมีอะไรครับ ต้องมีหน่วยกำกับนะครับเนาะเราจะอะไรครับใช้หน่วยที่เป็นมาตรฐานซึ่งเขากำหนดไว้แล้วว่าปริมาณเนี้ยหรือปริมาณใดๆเนี่ยปริมาณตรงเนี้ยต้องใช้หน่วยอันนี้นะครับเขาก็มีการกำหนดเลยนะครับให้นะครับให้มีระบบหน่วยมาตรฐานออกมานะครับซึ่งเราเรียกว่าระบบหน่วยระหว่างชาติเองนะครับซึ่งทุกชาติเนี่ยก็จะใช้เหมือนกันหมดเลยสื่อความหมายเดียวกันหมดเลยนะครับรู้เหมือนกันหมดเลยนะครับเนาะแปลความหมายอย่างเดียวกันหมดเลยนะครับเราเรียกว่าระบบ SI นั่นเองนะครับใช้กันทุกประเทศเลยนะครับนะเป็นมาตรฐานเดียวกันเช่นความยาวเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรย่อด้วยตัว cm นะครับหรือมิลลิเมตรที่ย่อด้วยตัวอะไรครับตัวอะไรครับ mm ก็ได้นะครับหรือมีอีกอันหนึ่งคืออะไรครับ km ก็คือกิโลเมตรนั่นเองนะครับย่อด้วยตัว km คือกิโลเมตรนั่นเองนะครับอาจจะมาเป็นเมตรก็มีนะครับย่อตัว m อย่างเดียวเซนติเมตรก็เป็นตัว cm นะครับสายวัดก็นักเรียนจะเห็นเป็นตัวเมตรตัวเซนติเมตรแล้วก็มิลลิเมตรนะครับตลับเมตรก็จะมีหน่วยเมตรเซนติเมตรแล้วก็มิลลิเมตรนั่นเองนะครับซึ่งนะครับการวัดปริมาตรของเหลวก็ใช้กระบอกตวงก็ได้นะครับก็เป็นมิลลิลิตรนั่นเองนะครับในหน่วยมิลลิลิตรนะครับการชั่งยามันผงน้อยๆใช่ไหมก็อาจจะเป็นกรัมนะครับการชั่งโดยเครื่องชั่งสปริงก็เช่นชั่งผลไม้อะไรเงี้ยก็เป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือน้ำหนักตัวเราก็เป็นกิโลกรัมต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็การวัดอุณหภูมิมีหน่วยเป็นนะครับองศาอุณหภูมิเนี่ยจะมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนั่นเองนะครับนี่คือหน่วยที่เราใช้กันทุกประเทศเลยแล้วก็เป็นมาตรฐานสากลเลยนะครับเนาะ คราวนี้ เราจะมาตอบแล้วว่าเราสามารถวัดปริมาตรของก้อนหินก้อนนี้ได้อย่างไรพอเราศึกษามาแล้วว่ามีวิธีวัดอะไรบ้างนะครับเพราะนั้นในการวัดอะไรครับ ปริมาตรของก้อนหินก้อนนี้เราทำไมครับเราไม่ทราบเราจะวัดแบบปกติไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่สามารถทำไมวัดความยาวของมันได้วัดความสูงมันก็ไม่ได้นะครับวัดความกว้างของมันก็ได้เพราะมันรูปร่างมันทำไมครับมันเบี้ยวๆบูดๆเนี่ยเราไม่สามารถวัดได้เลยถ้าเราไม่สามารถวัดความยาวได้ความกว้างได้ความสูงได้เราก็ไม่สามารถคำนวณหาปริมาตรของก้อนหินนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะในทางวิทยาศาสตร์เราสามารถคำนวณได้ใช่ไหมแต่นี่มันมีรูปทรงไม่แน่นอนเราก็เลยเอามาสามารถอะไรครับคำนวณไม่ได้นะครับเราจึงจำเป็นต้องทำไมครับนำไปใช้วิธีอื่นเช่นอะไรล่ะในที่นี้ครูจะนำเสนอในการนะครับการแทนที่น้ำนะครับแล้วก็วัดปริมาตรที่มันลดออกมานะครับโดยทำไมครับเราจะนำก้อนหินเนี้ยลงใส่นะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องเติมน้ำก่อนนะเติมน้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับให้พอดีตรงนี้เลย เติมน้ำเปล่าแล้วก็นะครับเอาก้อนหินลงไปแล้วก็ทำไมครับมีตัวรองก่อนนะต้องมีตัวรองด้วยนะครับแล้วก้อนหินลงไปนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าน้ำมันก็จะล้นออกมาตรงนี้ใส่ภาชนะที่เรารองรับล้นออกมาล้นออกมานะครับเราก็รอจนให้มันหยุดไหล พอเรารอมันหยุดไหลแล้วเราก็นำน้ำที่ได้ตรงนี้ไปเทเท่ากับกระบอกตวงเพื่อวัดปริมาตรมันนั่นเองนะครับแค่นี้นะครับนักเรียนก็ลองดูที่ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะมิลลิลิตรอยู่ตรงไหนถ้าน้ำขึ้นมาตรงนี้ก็ประมาณ350มิลลิลิตรนั่นเองนะครับนี่ก็คือวิธีการในการวัดปริมาตรของก้อนหินก้อนนี้นั่นเองนะครับเนาะแต่วิธีการนี้นะครับในการวัดปริมาตรแบบนี้นะครับ ไม่สามารถทำได้เสมอไปนั่นเองนะครับเนื่องจากอะไร เนื่องจากพวก วัตถุบางชนิดเนี่ยมันมีสมบัติอะไรครับละลายน้ำได้บางทีก้อนหินก้อนนี้ทิ้งไว้นานๆอาจจะไหมครับละลายน้ำได้ก็ได้นะครับเนาะหรือบางทีมันอาจจะทำไมครับมันแห้งอยู่มันจะดูดซึมน้ำเข้าไปในตัวมันก็ได้มันก็ทำให้ปริมาตรน้ำที่มันออกมาเนี่ยมันทำไมครับมันออกมาไม่เท่ากับปริมาตรของวัตถุนั่นเองนะครับเนาะทำไม่ได้เสมอไปนั่นเองนะครับนี่คือเนื้อหาเกี่ยวกับทักษะการวัดนั่นเองนะครับก่อนที่จะจบวันนี้นะครับนักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดนะครับเอกสารชุดนี้นะครับเนาะ PowerPoint ชุดนี้ของครูได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามในช่องเรียนวิทย์กับครูพัฒน์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ